ก็
รู้สึกยังไงบ้างครับ เอาเลยครับจีน่า
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ภาพยนตร์ของพวกเราได้ออกแล้ว เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ทำกันเต็มที่มากๆ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีอันไหนพอที่จะแบบทำเพิ่มได้จนถึงวันสุดท้ายก็คือเราก็ทำกันจนถึงวันสุดท้ายเลยจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้
พี่ๆสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างคะระหว่างที่แบบถ่ายทำกัน
บรรยากาศตอนถ่ายทำ
บรรยากาศในกองต้องบอกเลยนะครับว่า
อ่ะเดินเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะคุณ
อ่าได้ยินไหมฮะทุกทุกได้ได้ยินนะฮะถ้าดัง
แตกแล้ว
ถ้าดังไปบอกเบาหน่อยนะฮะหูจะแตกแล้วอ๋ออ๋อเบาหน่อยโอเคฮะ
ช่องแปดลำโพงแตกแล้ว
ก็ต้องบอกเลยว่าสนุกมากครับแล้วก็ร้อนมากนะฮะแต่ว่าเออทั้งทีมงานทั้งนักแสดงก็ตั้งใจกันทำงานมากๆนะครับเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ว่าอ่านบทแล้วมาถ่ายอย่างเดียวนะครับเพราะมันอาจจะต้องมีการจินตนาการในการถ่ายกับ
ครับ
ซี จี ด้วยนะฮะ
ใช่
ซึ่งซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็มีกับ ซี จี แต่มีน้อยนะ ส่วนคนที่เล่นกับ ซี จี เยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นน้องน้องฟางกับก๊อฟนะครับซึ่งซึ่งเยอะเลยแบบเล่นยังไงบ้างครับ ซี จี เป็นไงบ้าง
คือจริงๆเบื้องหลังเนี่ยมันก็เอาจริงเรื่องนี้ไม่มีเป็นเรื่องที่ถ่ายโหดที่สุดแต่ได้ฟังเคยถ่ายมาเพราะไม่มีตรงไหนที่เรียกว่าร่มเงาเลยค่ะ เพราะว่าเรา
ร้อนสุด
เราถ่ายกันที่ลานแรงคือไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็คือถ้าคาดหวังว่าจะมาดูความสวยงามของนักแสดงนี่ไม่ได้ แต่ว่าถ้าคาดหวังว่ามาดูความแบบความสมจริงของซี
อ่าใช่
จีแล้วก็ความมันเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันในเรื่องนี้ เพราะว่าเบื้องหลังก็มีความสนุก
ครับ
แล้วก็พอตัดออกมาข้างหน้าเราก็ได้เห็นบ้างแล้ว ก็รู้สึกว่าเออมันมันดีกว่าที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงครับตอนแรกน้องขาวคนนี้ครับดูดิครับแขนน้องดำขึ้นเยอะเลยฮะ
เฮ้ย
เสื้อ
ใช่ครับ
มีอะไร
ก็เหมือนเหมือน
ในในกองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในกองก็ทุกคนก็สนุกเต็มที่อ่าทำงานเต็มที่ครับก็
ครับ
อ่าอ่าทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยก็ทุกคนเต็มที่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินไหมฮะได้ยินไหมฮะ
ได้ยินไหมครับอ่าได้ยินนะ
แล้วก็ คือพี่ๆคือเนรมิตคือเนรมิตฉากจากแบบฉากลานแรงกลายเป็นแบบโอ้โห คือใส่ทุกอย่างเข้าไปในจากที่มันเป็นแค่ลานแรงลานกว้างๆเฉยๆใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วพี่พี่ผู้กำกับก็คือจะพูดน้อยอยู่แล้วนะคะ ปกติในในกองก็คือ
อ่า
นักแสดงต้องเข้าไปพูดด้วยเขาถึงจะพูดกับเราปกติเขาจะไม่ค่อยพูดกับเราเท่าไหร่อะค่ะ
เอาพี่เทพบ้างดีกว่าปกติเราจะเล่นฉากแบบหลีหญิงแบบชัดเจนอันนี้มี
อ่า
action แล้ววิ่งหลีหญิง วิ่ง
วิ่งหนีแย้
ด้วย
ครับผม
เป็นยังไงพี่
เหนื่อยเหนื่อยครับ
ไม่น่าจะได้ยินครับไม่น่าจะได้ยินไม่น่าจะได้ยิน
เหนื่อยและร้อนมากครับ แต่สนุกครับ รอดูนะครับ ความสนุกสนานของผม
ตอนถ่ายตอนถ่ายนี่เละทั้งตัวเลยไหม
เละเละเหนียวเลยอ่ะ
อ่า
เลิกกองปุ๊บอาบน้ำปั๊บ
เป็นเรื่องเป็น
อาบน้ำที่ไหนนะครับอาบน้ำอาบน้ำที่ไหน
กองที่กอง
อ๋อที่กอง
เป็นเรื่องที่พอพอเลิกกองทุกคนต้องล้างตัวแล้วก็อาบน้ำหมดเลยอะ
มันจะแบบมียาสระผมไหมมียาสระผมไหมเพราะว่าก็คือเละทั้งตัวเลย
เละ
แล้วแล้วทุ่มเทกันขนาดนี้เอ่อมีความคาดหวังว่าอยากได้กี่ร้อยล้านคะ
โอ้โหพันล้านดิ
หมายถึงค่าตัวหรือเปล่า
โอ้ย
หยอก
พันล้านไปเลยครับ
ดีเลย
พันล้านไปเลย
ค่ะ
พี่เตยเชิญเลย
อ่า
ก็
แล้วไม่น่าจะได้พี่เตยตรงนี้นะครับ
ก็
เดี๋ยวถ้าพี่ไม่มาผมยกโต๊ะไปให้ครับพี่
ก็คาดหวังครับคาดคาดหวังทางด้านรายได้แล้วก็อ่าในแง่ของคำวิจารณ์ด้วยนะครับ อยากให้ คนไทยดูแล้วมีความสนุกกลับไปเหมือน ความทุ่มเทของนักแสดงและความทุ่มเทของทีมงานทุกคนเลยครับ
ครับ แล้วก็มุมมองในเรื่อง ซี จี ด้วยฮะ ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกครับว่าเราจะเน้น ซี จี เป็นหลักเลย เพราะอยากให้ให้ความคิดของคนไทยในการมอง ซี จี ของคนไทยเนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยถ้ามาดูเรื่องนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย คนไทยทำได้ขนาดนี้เลย แล้วก็สามารถสู้หนังต่างประเทศที่เป็นสัตว์ประหลาดได้หลาย ๆ เรื่องเลยนะฮะ ผมพูดได้เลยครับเรื่องนี้ ครับ
ครับ ฝากเลย
ฝากไหมฝาก
ครับ เออหวยงวดนี้ออกอะไรฮะ อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ก็ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะ LEIO โคตรแย้ยักษ์นะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
เดี๋ยวยืน insert แป๊บนึงนะคะ
อ่า